ปืนใหญ่ไทยทำเองสู้จรวดจากจีน ส่ง ATMG 155 mm ออกรบแล้ว สอย BM-21 เก็บที่ตั้งทหารกัมพูชาจอมกระสานเหลือแต่ซาก จากกรณีที่วันนี้ 25 กรกฎาคม ไทยกัมพูชาการสู้รบวันที่ 2 เพจกองทัพบกทันกระแสแจ้งว่า อาวุธไทยออกรบ ATMG 155 mm ปืนไทยทำเองไม่น้อยหน้า ใช้ยิงต้าน BM-21 ของกัมพูชา เป้าหมายที่ตั้งทหารกัมพูชา อำเภอจอมกระสานต้องราบ ขณะที่เพจ Army Military Force สำรองแจ้งว่า มีรายงานล่าสุด ปืนใหญ่อัตจรล้อยาง M758 ATMG ขนาดลำกล้อง 155 mm 52 คาลิเบอร์ ได้เข้าพื้นที่เพื่อยิงสนับสนุน กำหนดเป้าหมาย และทำลายระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ของกัมพูชา ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอจอมกระสาน ประเทศกัมพูชา ปืนใหญ่อัตจรล้อยาง M758 ATMG 155 mm มีระยะยิงไกลมากกว่า 40 กิโลเมตร อัตราการยิง 6 นัดต่อนาที ผลิตในประเทศไทย โดยศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทหารกระทรวงกลาโหม ร่วมกับบริษัทเอลบิทซิสเต็มของอิสราเอลได้ดำเนินการผลิตปืนใหญ่อัตจรล้อยาง M758 ATMG โดยมีการบูรณาการระบบปืนใหญ่อัตจร ASMOD ของเอลบิสเข้ากับรถยนต์บรรทุกทราทรา 6x6 ขนาด 10 ตัน จากสาธารณรัฐเช็ก การผลิตดังกล่าวถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญของกองทัพไทย ในด้านการพึ่งพาตนเอง ด้านยุทโธปกรณ์ จากการขยายสายการผลิตอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ทางเพจ Army Military Force ได้โพสต์ข้อความล่าสุดว่า ด่วนเปิดพิกัดตำแหน่งที่แน่นอนของระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง RM70 ขนาด 122 mm ของกองทัพกัมพูชา ได้รับการเปิดเผย หลังจากที่ทหารกัมพูชาได้ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ และอัปโหลดลงโซเชียลมีเดียจนนักวิเคราะห์จาก Open Source Intelligence หรือ OSINT สามารถระบุตำแหน่งได้ ทั้งนี้ข้อมูลแบบเรียลไทม์วันนี้ 25 กรกฎาคม 2558 เวลา 8:30 น.ช่องบกตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ BM-21 ช่องอานม้าทำลายอนุสาวรีย์คนขี่ม้าและอาคารโดยรอบ พื้นที่ซำแต่ ทหารราบรถถังตีตอบโต้เพื่อยึดพื้นที่คืน ช่องตาเท่า กัมพูชาใช้รถถัง 15 คันเป็นฐานยิง เขาพระวิหารตรึงกำลัง ภูมะเขือ เข้าตีแล้วยิงโต้กลับกัน ช่องจอมโจมตีกันไปมา ปราสาทตาควายกัมพูชาเพิ่มกำลังขึ้นมาจำนวนมาก ปราสาทตาเมือนธม ไทยวางกำลังกัมพูชาพยายามเข้าตี โดยยอดล่าสุดเฉพาะวันนี้ กัมพูชาสูญเสีย1นาย ไทยสูญเสีย1นาย บาดเจ็บ2นาย ทางสำนักข่าว The Answer ขอไว้อาลัยและสดุดีทหารกล้าผู้เสียสละทุกท่าน ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ